สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนค่ะ วันนี้ค่ะเก่งพาพี่ๆนะคะ มาพบกับ Ford Ranger ค่ะ สี่ ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาจะจำหน่ายสำหรับเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้อยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะเดี๋ยวเก่งพามาชมนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ แต่ก่อนไปรับชม บอกเลยว่าถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ขอให้รวยๆเฮงๆกัน จากนี้และตลอดไปเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูชุดแต่งรอบคันวันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ วันนี้ที่พามาชมนะคะ ลูกค้าเลือกติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเอง สกู๊ปทรงนี้นะคะ ก็เป็นสไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยนะ ใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลย ในส่วนของสีสกู๊ปวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสี two-tone นั่นเอง ดำเงานะคะ เหมือนกับตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้าน ในส่วนของสัญลักษณ์ก็คือเลือกเป็นรูปแรดนั่นเองนะคะกระจังหน้าค่ะ ด้านหน้าลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับฟอนต์อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ในส่วนของตัวอักษรนะคะ ก็สามารถเลือกสีได้เช่นเคยเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ด้วย ถัดมาค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็คือจะมีตัวครอบไฟหน้านะคะ ที่เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟตัดหมอกมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ไปต่อด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ซุ้มล้อค่ะหกนิ้วแบบมีหมุดนั่นเองนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดก็คือตัวหมุดตัวนี้นะคะ ก็เช่นเคยเลยค่ะ ไม่ได้เจาะตัวรถนั่นเอง ไปต่อล้อแม็กบ้าง ในส่วนของแม็กค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กนะคะ ขนาด สิบหก นิ้ว แม็กลายดอกไม้ค่ะ จับคู่กับยาง Monster เอ ที สาม ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างอีกหนึ่งจุดวันนี้นะคะ ที่เพิ่มเติมก็คือจะเป็นตัวครอบแก้มนั่นเอง เพราะเดิมๆแล้วของเขามาจากโรงงานเป็นสีโครเมียมนะคะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ สีดำด้าน ตัวนี้เลือกสีดำด้านเนื่องจากว่าป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยเนาะ แล้วก็ด้านบนค่ะ ราวหลังคาสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ราวหลังคาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อความบึกบึนให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนของกันสาดค่ะ เลือกเป็นกันสาดนะคะ ตรงรุ่นสี่ชิ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านท้ายกระบะนี่เลย อันนี้ลูกค้าเลือกเองเลยเนาะ ก็คือเลือกติดค่ะ เป็นตัว sport bar นั่นเองนะคะ ทรง Wildtrak ให้สี sport bar ก็คือเป็นสีดำเงานะคะ ในส่วนของท้ายกระบะบ้างค่ะ ตัวครอบไฟท้ายนะคะ ทำให้ดวงไฟดูโดดเด่น แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบฝาท้ายกระบะนั่นเอง ด้วยตัว อักษร F O R D นะคะ ลักษณะตัวอักษรก็คือจะเว้นตัวโลโก้ไว้นะคะ แล้วก็สีค่ะ ก็คือพื้นหลังเป็นสีดำด้าน ตัวอักษรเลือกเป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ ก็สวยและลงตัวมากๆเลยนะคะ คุมโทนวันนี้ก็จะดูดุเท่ๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดนะคะ ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้สามารถส่งให้เก่งกี้ได้นะ รูปและคลิปคลิปนี้นะคะ หรือถ้ามีรูปแบบที่ดูอยู่แล้ว สามารถส่งให้ได้เช่นกันนะ ทุกๆรูปแบบการตกแต่งค่ะ สามารถนำไปแต่งได้กับทุกรุ่นเลย และยังเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest นะคะ ได้ที่ YouTube Channel ค่ะ และเพจ Facebook โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ เลือกชมรูปแบบการตกแต่งที่ถูกใจแล้วก็ส่งมาให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่เลย เบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะ สอบถามเงื่อนไขต่างๆนะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ ยังไงวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย